กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีพิจิกครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนวาสนา เดือนนี้ก็มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยนะครับ โดยช่วงแรกช่วงวันที่หนึ่งถึง สิบเจ็ด สิงหาคม ช่วงนี้ดาววาสนายังคงปกติดีนะครับ สถิตอยู่ที่เรือนการงานนะครับ ถือว่าวาสนาดีนะครับ ไทยดี ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวการค้าขายก็ถือว่าอาจจะอิดน้อยนะครับในเรื่องของการงานนะครับ แต่เป็นเรื่องดีแน่นอนครับ เพราะว่ามีงานเฮ้ยนะ มีคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างหนักเนี่ยคุณก็จะอิดแต่ได้รายได้หรือได้สตังค์หนักครับ ใครทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้อาจจะอิดเหนื่อยน้อยเนาะ ก็ต้องสู้กันนำกำนะครับ เพราะว่าเป็นดาววาสนานะครับ แต่เป็นเรื่องดีนะครับ ไทยที่กำลังว่างงานกับมีโอกาสมีงานให้ยะช่องทางอาชีพเพื่อเลือกครับ และก็ดาวพระอังคารเป็นดาวจุลอริด้วยนะครับ อยู่ที่เรื่องการงาน ถ้าเป็นการทำงานอย่างตีเรียนนะครับ ก็ต้องอิดน้อย แต่ต้องรอบขอบครับ ถ้าอยากการอย่างงาน อาจจะมีเรื่องอาจจะดวงแห่งการแข่งขันอยู่นะครับ ช่วงนี้ถ้าใครทำงานบริษัทองค์กร ก็พยายามรักษาถนอมใจกันให้ดีนะครับ ในที่ทำงานนะครับ อาจจะมีความเข้าใจกันได้นะครับ หรือว่าเป็นช่วงของการแข่งขันในบริษัทองค์กรแล้วก็พยายามถนอมใจกันนะครับ ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้ครับ ทั้งนี้นะตลอดเดือนนี้ครับมีดาวพระเกตนะครับ ดาวบุญใหญ่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยเนี่ย ก็ยังคงอยู่ที่เรือนสุภาครับ ก็แสดงว่าช่วงนี้คุณยังคงได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออยู่นะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หัวหน้าเจ้านายนะครับ รวมถึงมีโอกาสได้พัฒนาตัวเก่าด้วยนะครับ ต่อมาวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวเจริญวาสนาคุณใหญ่ราศีนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะ เรือนโชคลาภลาภผลนะครับ ตำแหน่งก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งมาก เป็นว่าตำแหน่งดวงมหาจักร ดาววาสนาของคุณจะโดดเด่นเข้มแข็งที่สุดแล้วนะครับ ในรอบปีเลยนะครับ จะมีช่วงเดือนนี้โดยประมาณนะครับ วาสนาจะดีและก็เด่นที่สุดแล้วครับ จะเนี่ยอย่างก็มีโอกาสราบรื่น มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ อยู่ที่เรือนลาภะหมายถึงเรื่องของโชคลาภ ลาภผลหรือว่าลาภร้อยด้วยนะครับ ถือว่าวาสนาเด่นนะครับในเรื่องของความสำเร็จภาพรวมนะครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานอาชีพและการหน้าที่ครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี้ยนะครับช่วงแรกช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดสิงหาคมครับ เจ้าเรือนการงานนะครับสถิตอยู่ที่เรือนสุภานะครับเป็นตำแหน่งเข้มแข็งพิเศษเป็นว่าดวงมหาจักรครับการงานของเจ้าลัคนาราศีพิจิกจะดีและดีที่สุดแล้วนะครับในรอบปีจะมีแค่ช่วงประมาณหนึ่งเดือนนี้นะครับวาสนาโดดเด่นนะครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับใครทำงานบริษัทองค์กร มีโอกาสความก้าวหน้าสูงครับถ้าเป็นช่วงของการพิจารณาคนมีความชอบการประเมินการประกวดในช่วงนี้พิจารณาผลงานแล้วคุณมีโอกาสสูงครับได้รับตัวเลือกการขึ้นเงินเดือนพิเศษหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นตัวครับ ใครทำงานเป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับช่วงนี้ การงานดีแน่นอนครับทำมาค้าขายอิดหนักขึ้นแต่ได้ได้ได้สตังค์หนักขึ้นครับ ต่อมาวันที่สิบแปดสิงหาคมครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานของคุณย้ายราศีแล้วนะครับ ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนการงานเป็นเกษตราธิบดีครับการงานนับจากนี้ไปนะครับเห็นประมาณหนึ่งเดือนเจ้าลัคนาราศีพิจิก จะมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสสำเร็จสูงเช่นเดียวกันนะครับเป็นเกษตรก็หมายถึงมีความก้าวหน้าแบบขั้นบันไดความสำเร็จมีโอกาสสูงนะครับท่านใดทำมาค้าขายก็ถือว่ารายได้ดีอย่างต่อเนื่องครับงานบริษัทองค์กรมีเกณฑ์สูงเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพิเศษครับ และก็ดาวพระอาทิตย์สถิตกับดาวพระพุธนะครับเป็นว่ากู่แห่งหัวหน้างานนะครับมีเกณฑ์สูงนะครับเรื่องของ งานเอกสารคุณโดดเด่นหรือว่าการเป็นหัวหน้างานหัวหน้าช่างคุณเนี่ยได้ดีนะครับมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงจะนักครับ ถ้าเป็นอาชีพทำมาค้าขายช่วงนี้ ก็คือดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเนี่ยส่งเสริมเรื่องของการมีเครดิตมีชื่อเสียงนะครับจะอู้เสนอผลงานโครงการเสนอสินค้าและบริการต่างๆมีแต่คนยอมรับนับถือมีแต่คนสนับสนุนสื่อของคุณอย่างดีครับ การสังคมโดยรวมก็ยังคงดีครับดาวพระเสาร์ยังเป็นเกษตรเรือนที่สองนะครับอยู่ในเรือนพันธุตัวนะครับ มีกำอูกำจ่าที่ดีมีเปื่อนหรือว่าเครือข่าย connection ที่ดีครับในการแยกการแยกงานนะครับ แต่ก็เรื่องของลาภผลนะครับลาภผลหรือผลตอบแทนจากการทำงานนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนลาภะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนกรรมะเรื่องของการงานนะครับมีโชคลาภรายได้พิเศษหรือว่าลาภลอยจากงานที่ยะอยู่นะครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเข้มแข็งเป็นหอดวงราชาโชคอุจจาวิราชและก็มาจัก เรื่องของงานดีอยู่แล้วมีรายได้พิเศษเข้ามากลุ่มก้อนด้วยนะครับใครทำมาค้าขายกะเปิดกิจการราคาให้เต็มที่ครับ มีโอกาสเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าคำสั่งซื้อใหญ่ๆเข้ามาตัวครับ ใครทำงานบริษัทองค์กร ลาภะหรือว่าลาผลก็หมายถึง เรื่องของของกำนันสินน้ำใจก็ได้นะครับเกณฑ์เรื่องของโบนัสคอมมิชชั่นหรือว่าการได้รับรายได้พิเศษหรือว่าจ็อบพิเศษตัวนะครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดียังเป็นราชโชคครับยังเริ่มได้มีโอกาสสำเร็จอยู่นะครับช่วงต้นอาจจะยากหรือว่ามีอุปสรรคทดสอบอยู่พ้องนะครับแต่ระยะยาวแล้วคุณเนี่ยแล้วมีความสำเร็จสูงครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์นะครับเจริญสุภะเรื่องของ การพัฒนาตัวเก้าเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยรวมก็ถือว่าให้คุณเป็นอย่างดีนะครับช่วงที่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็คือช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าสิงหาคมครับ ดาวพระจันทร์มาอ่อนกำลังนะครับเป็นนิจอยู่ที่เรือนวาสนาของคุณนะครับ ถ้าเป็นการแยกการอย่างงานแล้วก็ พยายามปรึกษาผู้ยักผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นการทำงานยากๆลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ครับหรือว่าถ้าเป็นการติดต่อประสานงานตั้งไกลก็ต้องเตรียมการให้ดีครับ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าสิงหาคมครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์อ่อนกำลังนะครับอยู่ที่เรือนสาชะถ้าเป็นการทำงานเอกสารหรือว่าการดีลงานใหญ่ๆงานสำคัญพยายามตรวจ ตรวจให้ดีครับหรือว่าถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนไปนะครับช่วงนี้มันยากแล้วมันบ่ใครราบรื่นหรือว่าบ่ใครเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ช่วงนี้ก็ยังครองตำแหน่งราชาโชคครับแต่สถิตอยู่เตือนอริคือการทำมาหาได้มันยังคงดีมันยังคงต่อเนื่องนะครับใครทำมาค้าขายอ่าเรื่องของยอดขายรายได้หรือว่าสตางค์เข้ามาดีจังนะครับแต่สถิตอยู่เรือนอริบางครั้งมันอาจจะอึดอัดมันอาจจะอิดน้อยแล้วก็ยังหมายความรวมถึงว่าอาจจะมีรายจ่ายหรือว่าต้นทุนแฝงตัวมานะครับรายได้ดีอยู่แล้วมันมีรายจ่ายตัวมาครับกะวางวางแผนทำบัญชีรับจ่ายแล้วก็ดูแลควบคุมต้นทุนสินค้าและบริการให้ดีนะครับ ส่วนใครทำอาชีพงานประจำงานบริษัทองค์กรอยู่นี่ก็โดยรวมรายได้ปกติดีครับเรื่องของเกณฑ์งานพิเศษหรือว่ารายได้พิเศษนะครับมีโอกาสสูงอยู่นะครับถ้าเป็นงานที่ช่วยเหลือคนหรือว่าแก้ไขปัญหากับคนคุณก็ได้สตังค์หนักขึ้นครับ ทั้งนี้ช่วงวันที่สิบสามถึงยี่สิบแปดสิงหาคมนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินคุณ โคจรปกผิดปกตินะครับเป็นว่าเป็นมนเนี่ยหมายถึงว่าโคจรใกล้เคียงกับโลกคือมันเหมือนดาวยุดอยู่กับตีนั่นแหละครับหมายถึงว่าการทำมาหาได้ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะนวงนวงอยู่นะครับจะ หนักกับบ่หนักจะน้อยกับบ่น้อยก็ถ้าทำมาค้าขายก็ ขยันให้เต็มที่นะครับกับวางแผนท่านใดที่เป็นนักเทรดนะเรื่องของ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าบ่ไปหน้าบ่ถอยหลังก็วางแผนการเงินให้ดีนะครับ เรื่องของสภาพคล่อง รายรับรายจ่ายครับช่วงวันที่หนึ่งถึงหกสิงหาคมครับดาวพระศุกร์อยู่ที่เรือนการงานครับก็โดยรวม รายรับรายจ่ายคุณบริหารจัดการได้นะครับส่วนหนึ่งต้องควบคุมเรื่องของรายจ่ายจากการทำงานก็ได้นะครับเรื่องของการเดินทางตัวเองนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยคุณรายรายจ่ายเป็นปกติดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาสิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ย้ายราศีนะครับโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนสุภะนะครับเป็นดวงราชโชคตัวช่วงนี้เรื่องของ การดูแลสภาพคล่องรายรับรายจ่ายของคุณเนี่ยได้ดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยได้ดีกว่าเก่าตัวนะครับมีเกณฑ์เรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะครับการดูแล รายรับรายจ่ายได้ดีแล้วมีโอกาสสตังค์ก็จะเหลือเหลือกินเหลือเก็บได้ตัวนะครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิกู่ครองและก็คนฮักครับ เดือนนี้กะยาราศีเตียหนึ่งครับโดยช่วงต้นคือช่วงวันที่หนึ่งถึงหกสิงหาคมครับดาวเจริญกู่ครองของคุณสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะครับใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วช่วงนี้ความฮักดีนะครับความฮักเป็น เรื่องของการช่วยเหลือกันการสนับสนุนกันเรื่องของหน้าที่การงานนะครับใครประกอบอาชีพร่วมกันกับแฟนกับคนฮักถือว่าดวงชะตาส่งเสริมกันนะครับอย่าฮือกล้าขายดีมีกำไรยิบจับสตางค์ก้อนได้เลยนะครับถือว่าวาสนาส่งเสริมกันดีครับ ต่อมาช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ย้ายราศีโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนสุภานะครับเป็นดวงราชโชคด้วยนะครับถือว่าวาสนาด้านความรักดีต่อเนื่องครับยังคงได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือกันดีรวมถึงการ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนกันนะครับมีเกณฑ์ช่วยกันแล้วอายการย่างงานหรือว่าประกอบอาชีพร่วมกันแล้วก็ส่งเสริมนะครับเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จให้กันและกันด้วยนะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีพิจิกท่านตียังโซนนะครับดาวพระศุกร์และก็ดาวแห่งฮักใหม่นะครับดาวพระพฤหัสบดีครับช่วงนี้ก็ถือว่าเข้มแข็งนะครับเรื่องของฮักใหม่ครับเป็นดวงราชาโชคด้วยนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับช่วงนี้ คุณจะมีเสน่ห์อย่างดีครับมีคนเข้ามา รู้จักแล้วก็อู้คุยกันได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะ ทำงานอาชีพใกล้เคียงกันวิชาชีพเดียวกันหรือว่าพบเจอจากการทำงานนะครับอู้คุยกันได้นะครับดวงเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาตัวคุณเองครับหรือว่าเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับก็พยายามศึกษาดูใจกันยาวๆแล้วก็ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้ตัวครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากเจ้าลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงด้านความฮักครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงโชคลาภ จาวลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเรื่องของโชคลาภลาภร้อยลาภผลนะครับหรือว่าโชคลาภที่รับจากคนอื่นนะครับ ช่วงตลอดเดือนนี้เลยนะครับดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะหน้าที่การงานครับ ตำแหน่งเข้มแข็งนะครับเป็นดวงราชาโชคครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับการงานการงานของคุณครับเลขประจำตัวในที่ทำงาน เลข เกี่ยวกับตัวคุณนะครับในบัตรในที่ทำงานครับ หรือว่าเกี่ยวกับอาชีพของคุณนั่นแหละครับหรือเลขหนึ่งครับ ส่วนดาวที่ให้คุณตะด้านโชควาสนานะครับวันที่สิบหกสิงหาคมครับดาวเด่นดาวพระเสาร์หรือเลขเจ็ดดาวรองดาวพระเกตุหรือเลขเก้าและก็ดาวมฤตยูครับหรือเลขศูนย์ครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงตะนันโชคลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ